ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านหมอลำได้ดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ มาดูนะคะ ฤาษีกับปลาดุกค่ะ น้องคำแก้วและคำโตยทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะให้หัวอาหารปลา
โอ้ยรักปลารักสัตว์
รักปลาค่ะ
รักน้ำรักปลารักสัตว์
ใช่ค่ะ
รักเรารักเขาบ้าง
รักเจ้าของค่ะพี่น้อง
เฮ้ย มันสิปากมือมึงดินั่น
มันไม่ฝากบอกแม่
เอามือจุ่มลงไปดูมันสิดูดมือบ่
มันก็ตอดสิ
มึงแน่ปลาดุกไหมพี่น้องเอ้ยบ่กล้ากินดอกตัวใหญ่ปานนี้
คือแต่เนี่ย
ปลาดุกวัดค่ะ
เดี๋ยว
พุ่นซุ่มเป็นตะแซ่บพุ่นปลาตะเพียนเออพุ่นอ่ะโอ้ยปลาตะเพียนเป็นหนึ่งแซ่บแท้
ปลาตะเพียน อ้ายล่ะ
พุ่นป๊าดตัวนี้ใหญ่ค่ะป๊าดพุ่น
ใส่ละ
เอาลงไปพุ่นมันไปแล้วพุ่น นี่ตัวว่าไงเนี่ยตัวนั้นไงก็มูนั่นน่ะเนี่ย
นั่นแม่
อย่าลืมกดไลค์กด
เอาหัว
Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆเราจะมาที่สะพานไม้นะคะ
เขาสิมาลำ
นี่ โยนอีคำแก้วลงไปให้ปลาตอดมึงนี่เนาะ
บ่ตอดจ้า
แม่ละมึงบ่อาบน้ำมาเอาไปตอดให้มันสะอาดก็นั่นแหม่
อาบละจ้า
เนาะมึงเนี่ยโอ้ยน้ำก็บ่อาบโยนลงไปให้ปลาตอดนี่เปียงให้ปลาตอดขี้ไข่ออกจากเครื่องนี่เปียงค่ำ
ลงหลายๆเอาลงหลายๆลูก
วะ
หนูจะให้หมดวันเดียวเลยใช่ไหม
เอาใส่เบิ่งดูล่ะ มันคือพ่อกับลูกกันแท้ ฮะ
ว่าบาป
ฮะ
จะว่าบาปลูกสาวก่อย
มันคือพ่อกับลูกกันแท้นั่นแหม
พ่อเขาหุ่นดีด้วยนี่หุ่นเปรี้ยวด้วยนี่ คือกันสิ
เอา
ลูกเอาเดินเอา
มาจะมั่มตุปุคือกันแท้พุ่นน่ะป่าพี่น้องเอ้ย มาพักแรมที่นี่ค่ะ
เอา ถ้าพี่ไม่ติดปากตะเพียน
ไปค่ะสาวจงอางสิไปพุ่นค่ะพุ่น สะพานบุญสะพานใหม่ค่ะ สะพานไม้สะพานบุญสะพานไม้สะพานใจ วันพักแรมค่ะตกงานหนึ่งมือค่ะพี่น้องเอ้ย ฮักสุกุสุคนเด้อค่ะ ทายให้เบิ่งพ่อแบบว่า หาคิดฮอดซื่อๆ เดี๋ยวสิไปเบิ่งสองยายเฒ่าอยู่พุ่น คิดฮอดพี่น้องสุคนล่ะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ